สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ แล้วก็ท่านผู้ปกครองนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันในข้อสอบแนวเตรียมอุดมนะคะสำหรับ EP 3 ของน้องๆ ที่เตรียมตัวสอบเข้าม.4 นะคะ วันนี้ข้อสอบที่อาจารย์เอามาเป็นฟิสิกส์นะคะ เป็นฟิสิกส์เรื่องเกี่ยวกับbuoyancy force นะคะ หรือว่าหลักการของ Archimedes จะมี 2 เรื่องอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูข้อสอบข้อนี้กันเลยละกันนะคะ เดี๋ยว mark ตามอาจารย์เลยนะจ๊ะเขาบอกว่าของแข็ง2ก้อนนะคะ สามารถแทนที่น้ำได้ในถ้วยยูเรกา ถ้วยยูเรกาตรงนี้เป็นการบอกเราว่าข้อนี้กำลังใช้หลักที่เรียกว่าหลักอะคิมิดีสแล้วนะ เดี๋ยวอาจารย์หลบหน้าอาจารย์เนาะ เป็นหลักอะคิมิดีส นะคะ ซึ่งหลักอะคิมิดีสมีอยู่ว่าถ้ามีการแทนที่ของของแข็งนะคะ หรือวัตถุใดในน้ำหรือของเหลวนั้นนะคะ ปริมาณน้ำที่แทนที่ได้เนี่ยก็จะเป็นปริมาณน้ำเดียวกับปริมาณที่ จมน้ำไปนะคะ เพราะฉะนั้น เขาก็เลยทำการวัดปริมาตรน้ำที่ไหลออกมานะคะจากถ้วยยูเรกา เพราะฉะนั้นจากหลักการตรงนี้นะ น้ำที่ล้นออกมานะคะ ถ้ามีปริมาตรเท่ากันในกรณีของทั้งสองแก้วนะคะ ขออภัยของทั้งสองวัตถุนะคะ แต่สิ่งที่ต่างกันคือมวล ของทั้งสองวัตถุมีความแตกต่างกันก็คือมวลก้อนแรกนะคะมีมวลเป็น2เท่าของวัตถุก้อนที่2แสดงว่าก้อนแรกหนักกว่าไหมคะ แสดงว่าก้อนแรกหนักกว่าโน้ตไว้เลยนะคะเวลาทำข้อสอบเพราะว่าเวลาเขาบอก2เท่า3เท่าแล้วทำการเปรียบเทียบกัน2อันบางทีเราสับสนนะคะก็โน้ตไว้ก่อนเลยบอกเลยว่าก้อนแรกหนักกว่า2เท่าด้วยนะคะเขาถามความถ่วงจำเพาะของก้อนที่2มีค่าเป็นกี่เท่าของก้อนแรกสมมุติ อาจารย์ให้มวลก้อนที่1เป็นหมายเลข1นะคะและมวลก้อนที่2เป็นหมายเลข2นะ ข้อนี้กำลังทดสอบเราเกี่ยวกับการเปรียบเทียบของความถ่วงจำเพาะของมวลก้อนที่1กับก้อนที่2นะคะเพราะฉะนั้นสูตรเรื่องการหาความถ่วงจำเพาะหรือความหนาแน่นต้องมาเลยนะคะดังนั้นข้อนี้สูตรความถ่วงจำเพาะก็ต้องมา D เท่ากับ M ส่วน V ความหนาแน่นนะคะเท่ากับมวลส่วนด้วยปริมาตรนะคะคราวนี้สิ่งที่เขาบอกมาตีโจทย์กันเขาบอกว่าน้ำที่ล้นออกมามันมีปริมาตรเท่ากันไอ้ตรงที่เขาบอกว่าปริมาตรเท่ากันน่ะตรงนี้อะไรเท่าลูก V เท่าถูกไหมอาจารย์พูดถูกไหม เพราะฉะนั้นอาจารย์เขียน D1 นะ D1 คือมวล ความหนาแน่นของก้อนที่1นะคะเท่ากับ M1 ส่วน V ถูกไหมมันเท่ากัน นะคะ และ D2 เท่ากับ m 2ส่วน v นะคะ คราวนี้เขาบอกว่ามวลก้อนแรกหนักกว่ามวลก้อนที่2 2เท่านะคะ สมมุติอาจารย์ให้มวลก้อน2หนัก เท่ากับ m นะคะ แสดงว่ามวลก้อนแรกอาจารย์ต้องหนักเท่าไหร่ เป็น2เท่า ก็ต้องหนักเท่ากับ 2m ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เอาเทอมตรงนี้หรือว่าการ นิยามตรงนี้เอาลงไปแทนในสูตรนี้เลยได้ไหม ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราลองไปแทนต่อเลยนะคะ เพราะฉะนั้นได้เป็น d1 เท่ากับ m นะคะm d1 ต้องเป็นเท่าไหร่ m หรือ 2m เป็น 2m นะคะ ส่วนด้วย v นะคะ แล้ว d2 อะคะ เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ m ส่วน v นะคะ คราวนี้เขาถามว่าความถ่วงจำเพาะของก้อนที่2มีค่าเป็นกี่เท่าของก้อนที่1ดังนั้นถ้าถามแบบนี้น้องๆควรทำอะไรเอ่ย ก็ต้องเอา d2 หารด้วย d1 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น d2 คืออะไร d2 ก็ต้องเป็น m ส่วน v ถูกไหมคะ หารด้วย d1 เวลาหารก็กลับเศษเป็นส่วนให้เรียบร้อยเลยเนาะ อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นหาร d1 ก็ต้องเป็น v ส่วนเท่าไหร่ 2m นะ1ส่วน2นะคะ ก็นี่ไง1ส่วน2เป็นคำตอบเท่าไหร่ เป็นคำตอบ ตัวเลือกที่2ของเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่จำเป็นต้องคิดเลขเก่งนะคะ แค่เข้าใจหลักการและรู้จักการแทน ด้วยตัวแปรนะคะ แค่เลข1เลข2เนี่ย แค่นี้น้องๆทำได้ละนะคะ คราวนี้เรามารู้จักหลักอะคิมิดีสแล้วก็ buoyancy force กันอีกนิดนึงละกันเนาะ ไหนๆเรามาเจอโจทย์ข้อนี้ละเป็นโอกาสอันดีที่เราจะมารู้จักทฤษฎีเรื่องนี้กัน มาดูกันเลยละกันนะคะ หลักอะคิมิดีสนะคะ ก็มีอยู่ว่า นี่ภาพนี้เลยค่ะ สมมุติว่าตอนแรกนะคะ มีมวลนะคะ มวลเนี้ยจะต้องมีลักษณะที่มีความหนาแน่น มากกว่าน้ำด้วยนะ ต้องจมน้ำ พูดง่ายๆเลยคือต้องจมน้ำนะคะ มวลเนี้ยต้องจมน้ำนะคะ เสร็จแล้วเราเอา ถ้วยนะคะ ถ้วย ยูเรกานะคะ ที่มีลักษณะการเติมน้ำจนพร้อมที่จะใช้งาน คำว่าพร้อมจะใช้งานของถ้วยยูเรกาคืออะไร คือระดับน้ำเนี่ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวคือถ้ามีมวลตกลงไปอีกนิดเดียวนะคะ หรือจมเพียงแค่นิดเดียวจะมีน้ำไหลออกมานะคะ พูดง่ายๆเลยคือมวลสามารถไหลแทนเข้าไปแทนที่น้ำได้ แล้วเราสามารถรองน้ำนะคะ ที่ถูกไหลออกมานะคะ เกิดจากการแทนที่มวลนั้นได้ด้วยการเอาภาชนะอีกชนิดหนึ่งไปรับนะคะ คราวนี้พอเราเอาน้ำหนักตรงนี้นะคะ ไปแทนที่มวล เอ้ย ไปแทนที่ของเหลวนะคะ เราจะพบว่า ตาชั่งจะอ่านค่าได้น้อยลง จะอ่านค่าได้น้อยลงนะคะ เกิดจากอะไร เกิดจากสิ่งที่เรียกว่าแรงพยุงนะคะ ที่มีแรงในทิศทางขึ้นที่เกิดจากการกระทำของของเหลวที่อยู่ในภาชนะของถ้วยยูเรกานะคะ ในที่นี้ก็คือน้ำนั่นเอง และในขณะเดียวกันเราก็สามารถหาปริมาตรนะคะของของเหลว ที่ล้นออกมาด้วยการเอาของเหลวเนี่ยนะคะไปชั่งน้ำหนัก ถ้าเป็นน้ำก็แค่ไปชั่งถูกไหมคะ น้ำ1ลิตรสมมุติเอาไปชั่งได้1ลิตร แสดงว่าของเหลวที่น้ำที่ไหลออกมาเนี่ยก็ต้อง หนัก1กิโลกรัมก็เท่ากับ1ลิตรถูกไหมคะ คราวนี้มันก็จะไปส่งผลถึงปริมาตรของวัตถุที่เข้าไปแทนที่ นั่นก็คือ1ลิตรอีกเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นจึงมีความสัมพันธ์กันระหว่าง น้ำที่ไหลออกมากับปริมาตรของของเหลว โดยที่น้ำที่ไหลออกมาเนี่ยนะคะจะต้องมีปริมาตรเท่ากับ ของเหลวที่ถูกแทนที่ด้วยวัตถุนั่นเอง อันนี้คือหลักการของอะคิมิดีสนะคะ คราวนี้จากหลักการนี้นะคะ มันทำให้เรารู้จักอีกแรงอีกหนึ่งแรงนะคะ ที่เรียกว่า buoyancy force นะคะ buoyancy force คืออะไร คือแรงพยุงค่ะ ภาษาไทยใช้คำว่าแรงพยุงนะคะ ซึ่งแรงพยุงนี้นะ จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าของเหลวไม่อยู่ในสภาวะจมน้ำนะคะ จะต้องจมน้ำก่อน อาจารย์ยกตัวอย่างตรงนี้ ภาพด้านล่างตรงนี้นะ สมมุติของเหลวนะคะ เวลายังไม่อยู่ในสภาวะจมน้ำพูดง่ายๆเลยคือชั่งในอากาศ เขา ชั่งได้ 5 สเกลได้เท่ากับ 5 กิโลกรัมนะคะ แต่ของแข็งนี้นะคะ ของแข็งนี้ ถ้าเราเอาเขาจมน้ำปั๊บ ปรากฏว่าสเกลอ่านได้เพียง 3 กิโลกรัม นะคะ แต่มวลของวัตถุใดวัตถุหนึ่งจะต้องเท่าเดิมถูกไหมคะ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นนะคะ ส่วนหายไป 2 กิโลกรัมที่ตาชั่งอ่านค่าได้น้อยลง หายไปไหนนะคะ มันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่าแรงพยุงตรงนี้ค่ะ ในทิศทางขึ้น ดังนั้นนะคะ เจ้ามวลนะคะของวัตถุนะคะที่ 5 กิโลกรัมเดิมนะคะ ก็จะมีแรงจาก gravity ดึงลงถูกไหมคะ 5 อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ดันขึ้นไป เท่าไหร่ 2 เมื่อหักลบกันนะคะ 5 ลบ 2 ก็เลยเท่ากับ 3 ซึ่ง 3 เนี่ยก็คือค่าที่ตาชั่งสปริงอ่านได้นั่นเองนะคะ ไอ้เจ้า 2 ตรงนี้แหละค่ะนะคะ ที่เป็นแรงพยุงจากน้ำนะคะ ซึ่งแรงพยุงจากน้ำตรงนี้นะ มันก็จะทำให้เกิดข้อดีหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ ในน้ำนะคะ ที่ไม่จำเป็นต้องใช้แรงเท่าเดิม ประหยัดแรงขึ้น เป็นการผ่อนแรงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เอามาดูตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่งแล้วกันมาคิดกับอาจารย์นะคะ สมมุติว่ามีวัตถุอีกก้อนหนึ่ง คราวนี้หนัก 10 กิโลกรัมละ ไม่ใช่ 5 กิโลกรัมละ วัตถุนี้มีลักษณะจมน้ำอีกเหมือนเดิมนะคะ วัตถุนี้จมน้ำ ปรากฏว่า พอเอาไปชั่งในน้ำนะคะ ปรากฏว่าวัตถุนี้เหลือเพียงแค่ 6 กิโลกรัม จากเดิม 10 กิโลกรัม นะคะ เหลือ 6 กิโลกรัมจากตาชั่งสปริงที่ชั่งได้ แสดงว่าอาจารย์ถามว่าวัตถุนี้มวลหายไปจริงไหม คำตอบคือไม่จริง มวลต้องเท่าเดิมถูกไหมคะ วัตถุใดวัตถุหนึ่งมวลต้องเท่าเดิม เพียงแต่ว่าการที่อ่านได้ 6 กิโลกรัมหายไปต้อง 4 กิโลกรัม 10 ลบ 6 เหลือ 4 กิโลกรัมที่หายไปหายไปไหน หายมาไปจาก buoyant force ที่เกิดจาก ของเหลวนะคะในภาชนะที่พยุงเขาเอาไว้นะคะ และ buoyant force เนี่ยนอกจากพยุง ของเหลวขึ้นมาแล้วเนี่ยยังทำให้อะไรอีก ยังทำให้ตาชั่งสปริงอ่านค่าได้น้อยลง และสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาเป็นผลสืบเนื่องตามมาคืออะไร คือปริมาตรน้ำค่ะ ปริมาตรน้ำจะมีการเพิ่มขึ้น ซึ่งปริมาตรน้ำที่เพิ่มขึ้นนะคะ จะมีปริมาตรเท่ากับ ปริมาตรของของแข็งนะคะ หรือของวัตถุที่เราใส่ลงไปในน้ำนั้นนะคะ ในที่นี้นะคะก็คือเขาบอกว่าจากโจทย์นะเขาบอกว่า 4 กิโลกรัมของน้ำนะคะ ก็ถูกแทนที่นะคะ แสดงว่าก็จะต้องวัตถุเนี้ยก็ต้องมีปริมาตรเท่ากับ 4 ลิตรนั่นเองนะคะ หรือว่า 4 เดซิเมตรนะคะ เป็น dm กำลัง3ก็ได้นะคะ โอเค ก็อันนี้ก็เป็นหลักการของ อาร์คิมิดีสนะคะ แล้วก็ buoyant force แล้วก็หลักการของแรงพยุงต่างๆนะคะ รวมถึงการคำนวณหาค่าของความถ่วงจำเพาะ แล้วก็ความหนาแน่นเมื่อเกิดการเปรียบเทียบโดยที่เราไม่ต้องคำนวณอะไรยุ่งยากเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันใน EP หน้าละกันเนาะ เดี๋ยวอาจารย์เอาข้อสอบมาเล่าให้ฟังใหม่นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ